สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Leadership Everyday นะครับ เริ่มต้นวันด้วยวิธีคิดแบบผู้นำนะครับ วันนี้ก็อยากจะเอาบทเรียนเนอะที่ได้เรียนรู้จากเวทีในอีเวนต์ของลงทุนแมนนะครับ ซึ่งจะมีตอนต่อไปที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ leadership ของคนอื่นๆนะครับ ที่จะถอดบทเรียนมาจากสิ่งที่พวกเขาพูดจากสิ่งที่พวกเขาทำให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ และในตอนแรกนี้นะครับ ผมก็จะ mention ไปถึง 2 ท่านนี้นะครับ ก็คือ คุณต๊อบ เถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วก็คุณคมสันต์ ลีนะครับ เพราะว่า 2 คนนี้อยู่ใน session หนึ่งที่ทางอีเวนต์นะครับ ทางลงทุนแมนบอกว่านี่คือคนทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีภาพยนตร์มีซีรีส์เป็นของตนเอง ใช่ไหมครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง 5 บทเรียนเนาะที่ผมถอดรหัสความเป็นผู้นำของทั้งสองท่านนี้มาบอกเล่าให้ทุกท่านฟังนะฮะ ข้อแรกนะครับผมคือ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าหลายคนก็ทราบนะ ทั้งสองคนนี้เนี่ยทำธุรกิจกับประเทศจีนค่อนข้างเยอะ ใช่ไหมครับ ก็คุณต๊อบอาจจะเป็นตัวแทนของการที่นำสินค้าไปขายให้กับเขานะครับ แต่ในทางกลับกันคุณคมสันนะครับ เราเริ่มที่จะเห็นแกนำ สินค้าอุปโภคบริโภคบางอย่างพวกขนมเนอะพวกชา จากจีนเข้ามาขายที่ไทย แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะครับ แต่พอผมได้ยินประโยคที่แกพูดว่านะครับ คือแกไม่ได้ไป โอหรือไป นะครับ love favor จีนอย่างนั้นนะแต่สิ่งที่แกทำคือ แกจะเอาเขามาเป็น partner เพราะว่าเทคโนโลยีที่นู่น มันล้ำหน้ากว่าเรา เอาเขามาเป็น partner เพื่อที่เราจะได้ไปเรียนรู้จากเขานะครับ เพราะฉะนั้นท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คุณคมสันแสดง ให้เห็นในข้อแรกคือความอดทน นะครับ มันอาจจะมีคำอื่นที่ดีกว่านี้ แต่ผม นึกถึงคำว่าอดทนจริงๆ เขารู้นะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ จะวิพากษ์วิจารณ์ฉันมายังไงไม่รู้แหละ นะครับ ฉันเข้าใจว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นข้อแรกๆนะ หน้าด่านแรกที่คุณจะต้องมีเลยนะ คือการรับแรงต้านด้วยความอดทนของคุณ นะครับผม แล้วก็ต่อมา เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับ พอพูดถึงภาพใหญ่มากขึ้นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ทั้งคุณคมสันทั้งคุณต๊อบเองเนะก็มีการพูดถึงเรื่องของ การสนับสนุน support จากภาครัฐต่างๆนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ Data Center พวกเราอาจจะได้ยิน ใช่ไหมครับ เราจะเป็น hub เป็นศูนย์กลางของ Data Center นะครับ บริษัท tech ใหญ่ๆ เข้ามาลงทุนเข้ามาทำนะครับ แต่ประเด็นคือคนไทยเนี่ยเก็บได้แค่ค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่านะครับค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ นะครับผม ประเด็นคือมันไม่ใช่จุดแข็งที่เรามี เราอาจจะมีพื้นที่ อาจจะมีไฟที่เยอะอย่างที่พวกเราทราบกัน แต่จริงๆแล้ว ทรัพยากรมนุษย์เราไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับเขาก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะนำ คนเก่งๆจากต่างชาติเข้ามาเป็นหัวหน้าเราอีกทีอยู่ดีสุดท้ายเราก็ไม่ได้เป็นแค่แรงงานนะครับ ทีนี้ ทำไมเราไม่พิจารณา F&B นะครับการบริโภคของเราทรัพยากรของเราทางด้านนี้นะครับเรื่องของการเกษตร พื้นที่ของเรานะครับ จริงๆเป็นอุตสาหกรรมที่เราต่อยอดได้ พอ ทั้งสองท่านเมนชั่นเรื่องพวกนี้นะครับผมนึกถึงการมีกลยุทธ์ นะครับ คุณจะต้องมีกลยุทธ์ กลยุทธ์เนี่ยมันจุดเริ่มต้นง่ายๆเลยนะฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า SWOT analysis การวิเคราะห์ SWOT คุณต้องเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนภัยคุกคาม นะครับผมโอกาส โดยวิเคราะห์ตัวเราเองก่อน นะครับนี่คือกลยุทธ์นะครับผม หรือกลยุทธ์ในการทำธุรกิจนะครับที่จะไป disrupt นะครับอุตสาหกรรมเนี่ย ก็มีการเมนชั่นถึง3ประเด็น วิธีแรกคุณอาจจะไป transform เลยเปลี่ยนแปลงทั้งหมด อันที่2นะครับคือคุณเข้าไปเติมเต็ม สินค้าบริการอะไรบางอย่างคือเขามีอยู่แล้วแต่คุณเข้าไปเติมเต็ม กับอันที่3คือคุณเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผมอันแรกเหมือนไปลบล้างอันที่2ไปเติมเต็มอันที่3เริ่มใหม่ หลายคนยังไม่รู้นะว่ามันมีสิ่งนี้ นะครับเหมือน iPhone อะไรแบบนั้นนะคุณก็เริ่มต้นใหม่นะครับซึ่ง iPhone นี่จริงๆทั้ง Transform หรือทั้ง Pioneer นะครับ นี่คือความคิดแบบ คนที่เป็นผู้นำนะคือ มีกลยุทธ์ นะครับผม อันที่3อันนี้เป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ นะครับ ก็ จากต่อเนื่องจากเมื่อกี้เฮ้ยเอาของจีนมาขายชาติจริงๆเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เขาอดทน แล้วประโยคที่ผมแบบตกใจมากแล้วก็ประทับใจมากคือ เราจะทำ R&D ชาที่เชียงใหม่ แล้วส่งออกชาไปทั่วโลกนะครับ สิ่งที่ทำคือเราไม่ได้เอาแบรนด์เขามาขาย แล้วก็เอาชาเขามาขายแล้วก็ส่งเงินออกไปนะฮะ แต่ Infrastructure หรือว่า Supply หลายๆอย่าง สิ่งที่คุณคมสันมีคือ ที่ไทยมันทำได้และชาประเทศไทยก็มีชื่อเสียงนะครับเหมือนกาแฟ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิสัยทัศน์ นะครับวิสัยทัศน์คือการมองไปข้างหน้า นะครับมองธุรกิจไปข้างหน้าแล้ว มากกว่าคนในบริษัทบางคนเนอะหรือว่า บางตำแหน่งอ่ะเขาไม่ได้มีบทบาทตรงนี้ ผู้นำนะฮะจำเป็นต้องมี นะครับผมผู้นำนะฮะจำเป็นต้องมีนะครับ ต่อมาครับ ประโยคนี้ของคุณต๊อบนะครับที่แกให้เป็น lesson learn ซึ่ง ผมเชื่อว่า เป็น สิ่งที่หลายๆคนอยากได้จากผู้นำนะครับ แล้วคุณก็เริ่มต้นเป็นผู้นำได้ ด้วยวิธีคิดอันนี้คือทุกครั้งที่ล้มเหลวครับ คุณต้องโทษตัวเองก่อนเป็นคนแรก นะครับผม หลายคนนะผมเองในหลายๆครั้งเลยนะครับ โทษสถานการณ์ โทษคนอื่นนะครับ โทษตัวเองน้อยมากนะครับ การโทษตัวเองเป็นคนแรกๆนั้น แสดงให้เห็นถึงการที่คุณมีความรับผิดชอบนะครับ คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้ก่อน แล้วคุณจะสามารถ make progress ได้ นะครับ ข้อที่ 5 สุดท้ายนะครับผม คุณคมสันจริงๆ แกพูดถึงว่านี่คือเวทีท้ายๆแล้ว แล้วแกจะหายตัวไปนะ ประมาณ 3 ปี นะครับ เพราะช่วงนี้แกก็ออกเวทีเยอะใช่ไหมครับผม เนื่องจากไอซีรีส์ใน Netflix ของแกดังใช่ไหมฮะ ข้อ 5 คือการเรียนรู้ครับ นะครับผม แกจะหายไปเพื่อแกไปทดลองทำสิ่งที่แกทำนะ ไปโฟกัส นะครับ แล้วจากนั้นก็กลับมาบอกทุกคนว่าอะไรคือ lesson learn อะไรคือความสำเร็จ อะไรคือจุดล้มเหลวนะครับ แกนำเข้าสินค้าจากจีนมาเป็นร้อยแบรนด์เลย แต่แกบอกว่าแกไม่ได้หวังว่ามันจะ success ทั้งหมดนะครับ แต่แกเอามาเพื่อเรียนรู้ อย่างที่บอกไปว่าเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อมาเรียนรู้ นะครับผม คุณต๊อบเองก็บอกเช่นเดียวกัน นะครับ มีพื้นที่ให้ไปทำ มีพื้นที่ให้เหมือนเป็น checkpoint milestone ให้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นี่คือการเรียนรู้ และเป็นผู้นำคุณต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นะครับผม ก็นี่คือ 5 ข้อนะครับ ที่คุณคิดแบบผู้นำได้ในวันนี้ได้เลยนะฮะ ความอดทนครับ การมีกลยุทธ์ การมีวิสัยทัศน์ การมีความรับผิดชอบ แล้วก็เรียนรู้ นะครับผม ก็ อาจจะไม่ได้ทำ5ข้อในทุกๆวัน แต่ผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยนะครับ คุณเริ่มต้นเป็นผู้นำได้ด้วยวิธีคิดเหล่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปในวันรุ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็ตั้งใจว่า จะเจอกันทุก 7 โมงเช้าในทุกวัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page YouTube แล้วก็ Podcast ใน Spotify ก็ฟังได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ